ตำบลป่าคลอก มีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด 9 หมู่บ้าน มีประชากรตามข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจำนวน 9,512 คน แบ่งเป็น เพศชาย 4,458 คน เพศหญิง 4,854 คน มีจำนวนครัวเรือน 3,601 ครัวเรือน
ผมชื่อนายวิระชาญเขตครับ ใน หน้าที่ ตำบลต้นแบบสารสนเทศ มีตำแหน่งเป็นรองประธาน ที่มาเป็นตำบลปากโคกก็เพราะในอดีตก็ มีการ บุกรุกของ เพื่อนบ้านกับประเทศพม่าที่ล่าอาณานิคมอยู่ในสมัยนั้น ก็ตำบลปากโคกนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ พม่าได้มาตั้งเป็นฐานทัพเพื่อตีเมืองถลางในสมัยนั้น ก็ใช้พื้นที่ปากโคก เป็นพื้นที่ที่ตั้งฐานทัพตั้งซุ้มจับเด็กจับชาวบ้านจับประชาชน มาอยู่ในโคกแล้วก็จุดไฟเผาก็เป็นที่มาของ ชื่อตำบลว่าเป็นตำบลป่าโคกก็คือตำบลที่ถูกไฟโคกนั่นเอง ก็ตำบลป่าโคกนี้ก็เป็นพื้นที่ ก็ เยอะพอสมควรครับมี หมู่บ้านอยู่ทั้งหมด9หมู่บ้าน หนึ่งในหมู่บ้านนี้ก็เป็นเกาะ ชื่อว่าเกาะนาคาก็เป็นหมู่หนึ่งก็คือหมู่ที่5ของตำบลป่าโคก ลักษณะพื้นที่ประเทศก็เป็นป่า เป็นป่าชื้นป่าดิบมีหลายประเภทแล้วก็ป่าชายเลนแล้วก็มีทะเล
กระบวนการที่ 1 การสร้างความเข้าใจร่วมกัน โดยการจัดประชุมชี้แจงแนวทางและวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำสารสนเทศตำบล การจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ การจัดทำแผนงานบูรณาการ และนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการแก้ไขและพัฒนาตำบล ร่วมกับหน่วยงานภาคีและผู้นำตำบล กระบวนการที่ 2 กำหนดความต้องการร่วมกัน โดยใช้เครื่องมือโปรแกรม Community Information Radar Analysis CIA และ SWOT ในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากกระบวนการที่ 1 การสร้างความเข้าใจร่วมกัน ซึ่งมีวิธีการดำเนินงานดังนี้ ดำเนินการจัดเวทีประชาคม เพื่อร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูล ประกอบด้วย ข้อมูลจปฐ.ปี 2562 ข้อมูลกชช 2 ค ปี 2562 และข้อมูลอื่น ๆ ผ่านโปรแกรม CIA ซึ่งผลการวิเคราะห์พบว่าตำบลป่าคอกมีปัญหาด้านการจัดการความเสี่ยงของชุมชน คุณภาพชีวิตมาเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน การพัฒนาด้านอาชีพ การบริหารจัดการชุมชน และการจัดการทุนชุมชนตามลำดับ ดำเนินการร่วมกันวิเคราะห์ศักยภาพตำบล โดยใช้ SWOT Analysis ในการค้นหาจุดอ่อน จุดแข็ง โอกาส และอุปสรรคของตำบล จัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ GIS เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เช่น การวาดขอบเขตของหมู่บ้านด้วย Google Maps เพื่อแสดงขอบเขตของหมู่บ้าน และการทำภูมิสารสนเทศด้านสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของตำบลป่าคลอก กำหนดสถานที่ใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร โดยกำหนดให้ศาลาอเนกประสงค์บ้านผักฉีดของตำบลป่าคอก เป็นสถานที่เผยแพร่ข้อมูลของตำบล กระบวนการที่ 3 ร่วมกันจัดทำสารสนเทศ โดยการนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ในกระบวนการที่ 2 มาจัดทำโครงการในการพัฒนาตำบล กระบวนการที่ 4 แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน โดยการนำผลการดำเนินการของตำบล มาแบ่งปันถ่ายทอดการดำเนินการร่วมกัน เพื่อให้แผนการดำเนินงานมีความชัดเจนยิ่งขึ้น กระบวนการที่ 5 เผยแพร่และบำรุงรักษา มีการนำข้อมูลสารสนเทศตำบลประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางสื่อต่างๆ ของตำบล เช่น Facebook เว็บไซต์ LINE
ที่ทำการสารสนเทศตำบลต้นแบบ ตั้งอยู่ที่ตึกอเนกประสงค์ หมู่ที่ 1 ตำบลป่าคอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต สถานีค่ะ การดำเนินการขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบนั้น หลังจากที่ได้มีการทำความเข้าใจการดำเนินงาน และร่วมวิเคราะห์ CIA ก็ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรม ซึ่งได้รับการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ จากองค์กรในชุมชน เช่น คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลป่าคอก ในการขอรับงบสนับสนุนงบประมาณจากกองทุน พัฒนาบทบาทสตรีมาจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่เยาวชนชาวบ้านในตำบล